สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับประกันสังคม แจ้งเตือนผู้ประกันตนนายจ้างม33 ที่มีสิทธิ์แต่ไม่เข้าเกณฑ์เร่งตรวจสอบสิทธิ์เลย ยื่นขอทบทวน เปลี่ยนแปลงข้อมูลกิจการตามข้อเท็จจริง ภายใน 1 ตุลาคมนี้ ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะโดยวันนี้นะคะ วันที่ 10 สิงหาคม หลังจากคณะรัฐมนตรีหรือครม.เนี่ยอนุมัติมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการ และผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งล็อกดาวน์พื้นที่สีแดงเข้ม รวม 13 จังหวัด ใน 9 ประเภทกิจการ ได้แก่กิจการก่อสร้าง กิจการพักแรมบริการด้านอาหาร กิจกรรมศิลปะ ความบันเทิงและนันทนาการ กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ สาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า สาขาขายส่งและการขายปลีก การซ่อมยานยนต์ สาขากิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน สาขากิจกรรมวิชาชีพนะคะ วิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการ และสาขาข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร โดยจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตน และนายจ้างม33 ดังนี้ ประกันตนมาตรา 33 คนละ 2,500 บาทค่ะ นายจ้างรับเงินเยียวยาโดยคำนวณจากจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน 200 คน ได้เงินเยียวยารายละ 3,000 บาท หรือจำนวนเงินเยียวยาสูงสุดที่นายจ้างได้รับจะอยู่ที่ 600,000 บาทโดยข้อมูลรายงานของสำนักงานประกันสังคมนะคะ พบว่ามีนายจ้างทยอยมายื่นขอรับเงินเยียวยาในระบบ e-service แล้วกว่า 200,000 ราย แต่ยังมีนายจ้างอีกจำนวนหนึ่งค่ะ ที่ยังไม่ยื่นขอรับเงินเยียวยาชดเชย สปส.จึงแจ้งเตือนให้รีบดำเนินการโดยด่วนเลยค่ะ ทั้งนี้นายจ้างและผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 13 จังหวัดใน 9 กิจการนะคะ สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในเว็บไซต์ประกันสังคม หากเช็คแล้วปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์กับสำนักงานประกันสังคม ภายในวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ เพื่อที่สำนักงานประกันสังคมที่รับผิดชอบจะดำเนินการบันทึกข้อมูลนายจ้างเข้าระบบภายในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ หรือกรณีที่นายจ้างมีสำนักงานใหญ่อยู่นอกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ แต่มีสาขาตั้งอยู่ใน 13 จังหวัดที่ได้รับการเยียวยา ก็ขอให้นายจ้างรีบดำเนินการติดต่อสำนักงานประกันสังคมที่รับผิดชอบโดยทันที เพื่อขอจดทะเบียนเพิ่มสาขาหรือขอเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงของประเภทกิจการที่แจ้งไว้เดิมภายใน 1 ตุลาคมนี้นะคะ เพื่อการขอรับสิทธิ์เงินเยียวยาต่อไป หากมีข้อสงสัยนะคะ โทรสอบถามได้ที่ 1506 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย จบไปแล้วนะคะกับข้อมูลดีๆที่เรานำมาฝากกัน ใครเป็นผู้ประกันตนนายจ้างม33 ที่มีสิทธิ์แต่ไม่เข้าเกณฑ์รีบตรวจสอบสิทธิ์ด่วนเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ